4 คู่ 4 ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางกันได้ทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราก็เปิดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นคู่ไมนซ์ 05ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนกันทางมุนเช่นกันบักนั่นเองนะครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบกันมาที่เสมอทั้ง2นัดครับก็เป็นทางไมนซ์ 05ครับบุกไปเยือนกลัดบัคก็จบเสมอ 2-2 ครับเล่นในบ้านไมนซ์ 05ก็จบเสมอ 1-1 นั่นเองแน่นอนว่าฟอร์มของทางไมนซ์ 05เองนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรเลยนะครับผมการแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะไป 2 เกมครับแพ้ไปถึง 3 เกมครับแต่ว่าถ้ามองกลับกันกับเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่แพ้แวร์เดอร์เบรเมนครับแพ้ทางไฮเดนไฮม์ครับและนัดล่าสุดก็แพ้ทาง RB ไลป์ซิกมานั่นเองนะครับกับการทีมเยือนนะครับผมอย่างทางมุนเช่นกลัดบัคเนี่ยในการแข่งขันมาทั้งหมด 5 เกมหลังสุดครับชนะไป 3 ครับแพ้ไป 2 ยังโดยรวมยังถือว่าอยู่จุดที่มีความว่าดีอยู่เหมือนกันนะผมแต่ในศึกของทางบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยแข่งขันมาทั้งหมด 3 เกมสำหรับเกมเรื่องของเกมไปเยือนเนี่ยชนะได้ 1 เกมครับแพ้ไป 2 เกมแพ้กับทางเอาบวกครับแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองแต่เขาชนะทีมอย่างโบคุมมาได้ครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มโดยรวมและมาตรฐานโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมอย่างมุนเช่นกลัดบัคดูมีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับวันนี้เปิดอวยไปที่ทางไมนซ์ 05 นิดนึงครับทางไมนซ์ 05 ครับเสมอไม่ได้ครับเสมอเจ็บไปครึ่งตัวครับแต่เราต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มไมนซ์ 05 เองมันไว้ใจไม่ได้ครับเวลาจังหวะไหนมันดีมันก็คือดีแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับผมแล้ววันนี้เจอทีมที่มันอยู่ในระดับเดียวกันด้วยนะครับความห่างชั้นก็ไม่ได้ห่างกันเยอะด้วยนะครับผมและไมนซ์ 05 เวลาเจอทีมในรูปแบบนี้มักจะทำได้ดีเสมอครับและวันนี้ไมนซ์ 05 ขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างดูสดใสครับผมมั่นใจว่าเกมในบ้านของทางไมนซ์ 05 วันนี้จะปลดล็อกเก็บ3แต้มได้นะครับผมนั้นนี้ขอมองไปที่ทางไมนซ์ 05 ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ครับที่ผมจัดให้ครับก็เป็นศึกกันโชซีเรียอานั่นเองครับเป็นคู่อูดิเนเซ่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางกายารี่นั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วครับทั้งบอลถ้วยหรือเป็นในลีกครับจบกันที่เสมอทุกนัดเลยนะครับผมก็เฮดเฮดอยู่ที่เสมอแหละแต่ต้องบอกครับว่าวันนี้เล่นในบ้านอูดิเนเซ่ครับที่ต้องบอกว่าอยู่ลำดับที่ดีกว่าครับถึงจะมีในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับอาจจะไหลลงไปนิดนึงครับแต่ต้องบอกว่าทีมอย่างกาลี่ครับกับการไปเยือนทีมอย่างทางอูดิเนเซ่เนี่ยมันก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็นเรื่องยากอยู่แล้วในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับและอีกอย่างหนึ่งครับทีมอย่างอูดิเนเซ่ครับในการที่เวลาเขากดทีมที่มีมาตรฐานต่ำกว่าเขาเนี่ยเขามักจะทำได้ดีเสมอครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของ2ทีมนี้ครับจุดด้อยของ2ทีมคือในเรื่องของเกมรุกครับตัวจบสกอร์ไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ครับผมก็เลยมองว่าเวลาคู่นี้เจอกันทีไรครับมักจะไม่เกิน3ประตูแน่นอนครับและกระแสเปิดมาครับถ้าไม่ถึง3ประตูเมื่อไหร่ได้ยิ้มหวานเต็มที่ครับถ้าจบ 1-1 หรือ 1-0 มาเมื่อไหร่หรือจบ 2-0 ก็แล้วแต่นะครับผมได้ยิ้มหวานเต็มปากครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้ถ้าเราลุ้นเชียร์จริงให้แนะนำที่ทางสกอร์ต่ำยังไงก็มีโอกาสได้ยิ้มหวานมากที่สุดแล้วครับตอนนี้ขอมองที่ทางต่ำคู่กายาลี่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่3ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นศึกลาลิกาสเปนนั่นเองครับเป็นคู่เอสปันยอนครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนกับทางเซบีย่านั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาเฮดชัดเจนว่าเซบีย่าทำได้ดีกว่าครับในฤดูกาล 2022-2023 ครับเป็นทางเซบีย่าครับชนะทั้งไปทั้งกลับเลยแน่นอนว่าทีมอย่างเอสปันยอนเองในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับคือการที่ชนะมายอร์กาครับเล่นในบ้านตัวเองเนาะแต่ว่าที่เหลือเขาก็แพ้หมดครับแพ้กับทีมอย่างมาดริดนะครับผมบียาริวหรือจะเป็นทางเรอัลเบติสครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้แอตเลติกบิลเบานั่นเองนะครับแต่เกมในบ้านครับเขาแข่งขันมาทั้งหมด 5 เกมครับชนะได้ถึง 3 เกมครับชนะทีมอย่างราโยเยกาโน่ครับชนะอาราเบสครับแล้วก็ชนะทางมายอร์กานั่นเองนะครับก็ถือว่าเกมในบ้านไม่ธรรมดาเหมือนกันกับการทางเซบีย่าครับที่ตั้งแต่ในเรื่องของ 3-4 ปีหลังมานี้ถือว่าฟอร์มดูย่ำแย่ตลอดครับและณปัจจุบันนี้ในการแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะได้เพียงแค่2เกมครับเสมอไป1และแพ้ไป2ครับแต่ว่าเกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครเลยครับนี่คือจุดด้อยของทางเซบีย่าชัดเจนครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องกระแสของทางเซบีย่าครับเปิดมาวันนี้บังคับชนะครับแล้วก็เซบีย่าครับส่วนมากที่ชนะได้เนี่ยก็คือเกมในบ้านซะส่วนใหญ่ครับแต่ต้องบอกว่าทางเซบีย่าเองเนี่ยในเรื่องของการรักษาสกอร์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในเรื่องของเกมรับดูมีปัญหาครับตัวจบสกอร์ยังพอไปได้ครับแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างเซบีย่าก็น่าจะบุกไปคว้า3แต้มได้ครับในเรื่องของมาตรฐานทีมหรือจะเป็นชื่อชั้นทีมทางเซบีย่ามันดูเหนือกว่าครับตอนนี้ขอมองที่ทางเซบีย่าอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับเกมเยือนทางนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานะครับผมในปีฤดูกาล 2022-2023 ครับก็ใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปครับเล่นใน King Power ครับก็เลสเตอร์ชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับหรือจะเป็นการที่เล่นในบ้านฟอเรสต์ครับก็ชนะด้วยสกอร์ 2-0 นั่นเองนะครับแล้วมาดูฟอร์มของทางเลสเตอร์ซิตี้ครับในการแข่งขันมา 2 เกมหลังสุดครับชนะทางบอร์นมัธมากับเซาท์แฮมป์ตันครับความมั่นใจก็เริ่มกลับมาแล้วกับการทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับฟอร์มเขามีมาตรฐานที่ต้องบอกว่าวนลูปเหมือนกันนะผมแต่ว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาก็แพ้น้อยมากครับโดยการที่แพ้เป็นแค่นัดเดียวก็แพ้กับฟูลแลมครับที่เหลือเขายังไม่แพ้ใครเลยนะก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีในระดับหนึ่งเลยแต่แน่นอนว่าในเรื่องของตัวความพร้อมหรือจะเป็นตัวนักเตะ2ทีมนี้มันดูมีความใกล้เคียงกันมากๆครับแต่ในเรื่องของประสบการณ์นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้แย่ทั้งคู่นะเลสเตอร์ก็เพิ่งตกชั้นไปเองนะผมก็กลับมาได้นะผมหรือนอตติงแฮมเองนะผมก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานครับต้องบอกว่า2ทีมนี้ครับมีความมั่นใจที่มันดีกันทั้งคู่ครับและนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้ต้องบุกไปเยือนถึงถิ่นคิงพาวเวอร์ครับและกระแสวันนี้ทางนอตติงแฮมนะครับผมก็แอบจะไหลขึ้นเหมือนกันนะครับผมกระแสมันดีไปทั้งทางนอตติงแฮมฟอเรสต์มากกว่านั่นเองนะครับแต่ถ้ามองรวมแล้ว2ทีมนี้ก็มีเรื่องของการจบสกอร์ที่มันดีกันทั้งคู่ครับก็เลยมองว่าการที่เราจะลุ้นสูงคู่นี้ดูไม่น่าผิดหวังครับนัดนี้ขอมีแค่3ประตูทุกอย่างดูสดใสครับด้านนี้ขอมองที่ทางสูงคู่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปในทั้งหมด4คู่ครับตัวแรกครับมองไปที่ทางไมล์05ครับตัวที่2ครับมองไปที่ทางต่ำกายารี่ครับตัวที่3ครับเลือกเชียร์ที่ทางเซบีย่าครับและตัวสุดท้ายครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางสูงคู่นอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ